สวัสดีครับท่านผู้ชม รายการป้องป่วยพบกับผมเภสัชกรสุวัฒน์สิงห์สวงหมอสุวัฒน์แพทย์แผนไทย เราส่งผ่านทีวีดาวเทียม สิบสาม สยามไทยจันทร์อังคารพุธศุกร์ บ่ายโมงครึ่งถึงบ่ายสองโมงครึ่งรอบทบทวนจันทร์อังคารพุธพฤหัส ตีห้าถึงหกโมงเช้าก็พบกันเป็นประจำอย่างนี้นะครับ วันนี้ผมอยากจะนำเสนอ สรุป การ ดูแลสุขภาพแบบด็อกเตอร์เกอร์สัน นะครับ จากประสบการณ์ที่เราดูแลคนไข้ที่เป็นมะเร็งรวมทั้งพวกที่ท้องผูก พวกที่เป็นโรคไร้ ไร้เชื้อเรื้อรังนะครับ เราก็พบว่าวิธีการ เริ่มต้นเนี่ย การ ใช้แบบด็อกเตอร์เคอร์สันคือการสวนล้างพิษตับทางลำไส้ใหญ่ด้วยกาแฟ เป็นทางทางเดียวกันที่จะเปิดสุขภาพ เปิดสุขภาพที่ดีก็คือการขับถ่ายต้องดีครับ ถ้าหากการขับถ่ายไม่ดีการ ล้างสารพิษต่างๆในเลือดก็จะไม่ดีตับก็จะไม่สะอาด คืออย่างนี้ครับ วิธีทำนะ การสวนล้างพิษตับทางลำไส้ใหญ่ด้วยกาแฟแบบด็อกเตอร์เกอร์สันที่เราปรับปรุงแล้วให้เหมาะเหมาะสมสำหรับ สมาชิกชมรมคนรักสุขภาพ เจ็ดเก้าอ และก็ โดยทุกคนทุกคนไปนะครับ คือเราก็ควรจะควรจะ มี สมัยใหม่เนี่ยครับ ชมรมคนรักสุขภาพ เจ็ดเก้าอ แนะนำให้รับประทาน ขิงไม่ใช่ขิงครับขอประทานโทษโสมสกัด ตอนเช้าตื่นขึ้นมาตอนเช้าก็เอาโสมสกัดละลายน้ำอุ่น ดื่มสักหนึ่งแก้วใหญ่แล้วก็น้ำ อุ่นอีกแก้วหนึ่งก็คือแปลว่ากินน้ำอุ่นสองแก้วรวมกับโสมสกัดเข้าไปตอนเช้าตื่นตอนเช้าก็เอาเลยครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะ เอาเวลาเหมาะๆที่จะสวนล้างพิษตับทางลำไส้ใหญ่ด้วยกาแฟ การที่เราดื่ม โสมสกัดก็เพื่อจะให้ ตับสร้างเอนไซม์กลูตาไทโอนเอสทรานสเฟอเรสไว้ก่อน นะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็ ใช้วิธีสวนล้างพิษตับทางลำไส้ใหญ่ด้วยกาแฟนะ พวกทำอย่างเงี้ยก็จะเป็นการเตรียมการเพื่อสุขภาพที่ดี หลังจากนั้นเราก็จะอาบน้ำอุ่นเอาน้ำอุ่นจากน้ำ เครื่องทำน้ำอุ่นเปิดร้อนหน่อยแล้วก็ อาบให้ ให้น้ำร้อนผ่านตัวสักห้านาที แล้วก็ปิดเราเปิดให้เป็นน้ำเย็นอีกสองนาทีสลับกันไป แล้วก็อย่างนี้ครับ <laughs> มันก็จะทำให้ ให้ร่างกายมันคือตอนที่ร่างกายมันอุ่นขึ้นเนี่ย ร่างกายจะสร้างภูมิต้านทานได้มากขึ้น แล้วก็เราก็มา ฝึกสมาธิ สมาธิความจริงเราฝึกถ้าหากไม่ได้ มีครูบาอาจารย์สอนดีๆนี่ยาก ผมใช้วิธีสวดมนต์ครับ สวดโพชฌงคปริต ก่อนนอนสักสามเที่ยวพอนะ ก็พอไหวแหละ แล้วก็เดิน เดินออกกำลังกายตอนเช้า วันละครึ่งชั่วโมง ก็จะช่วยให้สุขภาพเราดีขึ้นนะนะ การอย่างนี้ครับ การทั้งหมดเนี่ยสรุปมาเนี่ยก็คือการปฏิบัติเจ็ดเก้าอไง นะ เป็น เป็น ปฏิบัติแบบเจ็ดเก้าอแล้วก็ต้องคอย คอยดูแล ใจเราให้มันสงบ อย่า อย่า อย่าคิดในทางร้าย อะไรอะไรก็ร้ายไปหมด เห็น เห็นเขาแจ้งทางชาติก็โอ้โห วิตกกังวลนะชังกันไปด้วย ไม่ต้องไปคิด คิดอย่างนั้นครับ ถ้าดูแล้วเราชอบไปต่อเติมจากที่เขา เขา เขาเรียกว่าอะไร สะกดจิตเราทางทีวีอ่ะ หรือทางมือถือทางอินเทอร์เน็ต เราก็ปิดซะ เราจะไปดูมันนะนะ มันก็มีปัญหาอีกเยอะหนึ่งนะครับ ส่วนมาก ส่วนมาก ที่ได้รับปัญหาก็คือพวกที่เป็นมะเร็งมาปรึกษาก็มักจะมีอาการกลัวตายจริงๆนะ เพราะว่าส่วนมากหมอก็อาจจะบอกว่า เป็นอยู่อยู่ไม่ได้เกินหกเดือนสามเดือนอะไรอย่างนี้มันไม่ได้นะครับ ต้องเอาใหม่ คือหมอไม่ยอมไม่ใช่ยมบาลหรอก หมอกำหนดให้เราตายไม่ตายเมื่อไหร่ไม่รู้ นะ แต่ว่าการรักษาของหมอเนี่ย ก็จะเป็นไปตามทฤษฎีที่หมอเคยพบเปอร์เซ็นต์อย่างนี้จะร้อยคนตายกี่คนอย่างเงี้ยครับ อันนี้เราเราเราอย่าไปคิดอย่างนั้น เราก็ต้องคิดว่าเราถูก เราไม่ถูกลอตเตอรี่อย่างนั้นหรอกนะ เราอยู่รอดปลอดภัยมาได้เยอะแยะเลยนะครับ ทีนี้ เวลา ผมให้คำปรึกษากับพวกผู้ป่วยนะ ผมก็จะจะบอกว่า ถ้าเราทำด้วยตัวเราเองนะ ชีวิตก็เป็นของเรา ถ้าเราบอกว่าเรา ไม่หายตายแน่ มันก็ตายแน่สิครับ แต่เราบอกว่าเราหายนะ มันก็ต้องหายสินะ นะ ถ้าหาก ถ้า แบบดอกเตอร์เคอร์สัน ถ้าป่วยแบบสุขภาพไม่ไหว ไม่ไหวจริงๆนะ หรือหมอบอกให้ ไปทำใจอยู่ที่บ้าน อย่างเงี้ยครับ เราก็ต้องมาช่วยตัวเอง ช่วยตัวเองได้อย่างไร ดอกเตอร์เคอร์สันงดทันที คืองดของเค็ม นะ งดของเค็ม งดอาหาร พวกเนื้อนมไข่เนยนี่เลิกนะครับ ก็เริ่มเอาน้ำปั่นผักไปกินละ น้ำปั่นผัก น้ำผักเขียวนะครับ เป็นการเพิ่มโพแทสเซียมและเกลือแร่ ก็คือใช้ ใช้ พืชในครัวบ้านเราเป็นในตลาดบ้านเรา เอ่อ ใช้มะเขือเทศหอมหัวใหญ่แครอทกะหล่ำปีมันฝรั่ง อะไรอย่างเงี้ย เอามาต้มมาต้มมาคือมาตุ๋นนะ ให้สารพวกนี้ออกมาอยู่ในน้ำแล้วดื่มแต่น้ำครับผักไม่ต้อง เสร็จแล้วสมัยก่อนเราใช้น้ำแยกกาก ลำบากตอนเดี๋ยวนี้มีเครื่องปั่น ปั่นดีมากเราไม่ต้องแยกกากครับปั่นหมดเลย ปั่นหมดแล้วดื่ม ดื่มเลยนะครับอันนี้ดอกเตอร์เพอร์สันท่านบอก วิธีไว้ ให้ทำทั้งหมดให้ดื่มได้ทั้งวันวันละสิบสามแก้ว เราก็เอามา เอาผักพวกนี้มาปั่น สูตรผักทั้งหลายที่จะปั่นไปหาอ่านเอาในหนังสือมะเร็งทำอย่างไรไม่เป็นมะเร็งอะนะ แต่อย่างนี้จะช่วยได้เยอะๆเลย อาหารมังสวิรัติยิ่งช่วยใหญ่ทำให้ร่างกายเรา ขจัดสารพิษได้มากนะ การสวนล้างพิษตับทางลำไส้ใหญ่ด้วยกาแฟแนะนำให้ทำวันละสองครั้ง เช้าเย็นก็จะดีขึ้นนะครับ การสวนล้างพิษตับทางลำไส้ใหญ่ด้วยกาแฟก็ ที่พูดกันเป็นประจำนี่นะครับ ก็คือเป็นการเร่งให้ตับ ผลิตผลิตน้ำดีออกมาให้มากพอ นะครับ แล้วตัวกาแฟก็จะไปขยายน้ำดีถุงน้ำดีท่อน้ำดีในตับเอาพิษที่ ค้างค้างอยู่ในเนื้อตับออกในเซลล์ตับออกมานะ นะครับก็อย่าลืมว่าถ้าเราสวนล้างพิษตับทางลำไส้ ใหญ่ด้วยกาแฟเราอาจจะมีการสูญเสียวิตามิน บี สิบสอง ได้ นะครับก็อย่าลืม เอาวิตามินผงผสมลงไปในน้ำกาแฟด้วย นี่พูดคร่าวๆทั้งนั้นเลยนะครับแล้วก็รายละเอียดท่านหาอ่านเอาในหนังสือมะเร็งทำอย่างไรไม่เป็นมะเร็งนะครับ นะครับ จากที่จากที่ผมดูแลเนี่ยดูแล สมัยนั้นปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้านี่ผมอ่านจากรายงานนะครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้าเนี่ย เราก็พบว่ามีผู้คน ที่หมอบอกให้มาทำใจที่บ้าน นะครับสามวันสาม อาจจะอยู่สักสามเดือนเพราะว่าอยู่กันอยู่กันข้ามปีเลย <laughs> ก็ มีอยู่ให้เห็นนะครับอ่ะ แต่แล้วทีนี้เราก็มาบอกว่า ให้รู้ว่าให้รู้ว่า ถ้าท่านรักษามะเร็งอยู่ นะครับ คนไข้ที่ระหว่างทำอ่าระหว่างใช้เคโมอยู่นะครับ เราจะต้องดูแลให้ดีดูแลสุขภาพให้ดีถ้าไม่ดูแลไว้นะ ปรากฏว่าเจ้า เคโมมันทำลายเม็ดเลือดขาวเรามากมากจน บางทีหัก คือ ไม่สามารถให้ยาต่อไปได้ เอายาเซลล์มะเร็งกดไปสักชุดหนึ่งอาจจะต้อง ใส่ยามะเร็งไม่ครบชุดอันนี้ครับ เจ้ามะเร็งเก่งก่อยพอเราให้มันครบชุดมันยิ่งโตใหญ่เลยนะ ภูมิต้านทานก็จะทำให้ ไม่ไหว นะครับ ทีนี้ถ้าหาก ได้รับ เคโมอยู่นะ อันนี้พูดเป็น เงียบๆแล้วกันนะ เพราะว่าเราไปบอกหมอว่าเราทำ ทำดีท็อกด้วยเงี้ยหมอจะโกรธเอา พอหมอหาว่าไอ้เจ้าดีท็อกมันจะไปทำฤทธิ์ของ ยาเคโม ซึ่งจากประสบการณ์ผมผมว่ามัน อาจจะมีหรือไม่มีก็ไม่รู้แหละ แต่ว่าถ้าทำเคโมด้วย ทำดีท็อกด้วยนะครับ การให้ยา ให้เคโมมักจะให้ผ่านได้ครบชุดแล้วผลออกมาก็จะดี นะครับอ่ะ ก็มาถึงตรงนี้ครับ แต่ระหว่างทำนี่เนี่ยอย่าลืมว่า น้ำปั่นผักเพื่อเพิ่มเพื่อเพิ่มเกลือแร่อะไรต้องมีครบหมด อันนี้เป็นรายละเอียดพูดคร่าวๆถ้าใครมีปัญหาอะไรก็ มาคุยกันนะ แล้วอยู่ในหนังสือมะเร็งทำยังไงไม่เป็นมะเร็งถ้าอ่านละเอียดนี่แทบไม่ต้องคุยเลยครับ เขาเขียนไว้ให้อย่างละเอียดแล้วนะ ค่ะแล้วเราก็มาอธิบายกันเรื่อง การสวนล้างพิษตับทางลำไส้ใหญ่ด้วยกาแฟ มันดียังไงอะไรอย่างนี้ครับ เราจะได้ เอาชีวิตเราให้ผ่านไปให้ได้ นะ ตาม ตามวิธีของรักษาแบบแพทย์แผนไทยนะครับ เราก็ต้อง ปรับ ดีลมเสมหะเราให้มันอยู่ในอยู่ใน คือเขาเรียกว่าอยู่ในสมดุล เราก็จะทำทำให้ภูมิต้านทานของร่างกายเรา จะผ่านไปได้ด้วยดีนะ ไปผ่านไปได้ด้วยดี ก่อน อย่างนี้ครับ เวลาเรามาทำ ทำเรื่องราวที่เราจะดูแลร่างกายเราให้ ให้มันเรียบร้อย เราก็ต้อง ให้รู้ ว่าการ จะกินน้ำแยกกากสิบสามแก้วกินยังไง การออกกำลังทำยังไง ทำออกมาให้เหมาะสมนะครับ แล้วก็เรา พอทำอย่างนี้ ชีวิตเราก็จะอยู่ ได้ต่อเนื่องเลย <laughs> อยู่อยู่แบบคนปกติ นะ คนที่ปฏิบัติอย่างนี้ครับ ส่วนมาก เวลาไปไหนไปไหน คนมักจะทักทายไหนว่าเป็นมะเร็ง ซึ่งความจริง พวกที่เป็นมะเร็งมักจะปิดไม่ค่อยอยากจะบอกใครนะ แต่ความจริงบอกไปเถอะไม่เป็นไรหรอก ไม่ได้มีปัญหาอะไร เพราะว่าเราก็อยู่ชีวิตของเราแบบปกติสุข นะครับ อย่างปกติสุข พวกเราก็จะอยู่กันอย่างสบายสบายนะ อันนี้ผมเอามาจากรายงานการศึกษาแนวทาง ผู้ป่วยดูแล แนวทางดูแลผู้ป่วยเป็นมะเร็งโดยวิธีธรรมชาติของ ธรรมชาติบำบัดแบบเกอร์สัน อันนี้ของสำนักงานแพทย์ทางเลือก กรมพัฒนาการแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือกของกระทรวงสาธารณสุข หนังสือเล่มนี้ ก็ผมเพิ่งเห็น <laughs> ไปไปรื้อตู้มาเพิ่งเห็น อันนี้ครั้งนั้นเขาให้ผมไปบรรยายร่วมกับ โอเคจิอาจารย์เยอะเลย ก็แลกเปลี่ยนกันครับ แลกเปลี่ยนกัน การที่จะดูแลกันอย่างนี้ครับ ถ้าหากเราจะไปบอกว่าคนนู้นเก่งคนนี้ไม่ใช่หรอก เรามีต้นฉบับมาส่วนมากถ้าบอกบำบัดเกอร์สัน ทุกคนก็ ผ่านเกอร์สันมาทั้งนั้นก็ ก็มาว่ากันว่าจะทำยังไงอะไรต่ออะไรนะครับ ก็ ให้ให้รู้ให้รู้กันว่าอย่างนี้ เออหนังสือเล่มนี้ผมไม่เห็นเขาเขาแจก <laughs> เขาพิมพ์แจกไม่มีขาย นะครับ ก็อ่ะ ไปเห็นแล้วก็เอามาอ่านให้เราฟังแล้วกัน แล้วเดี๋ยว คราวต่อไปก็จะทำ ทำยังไง จะทำ ปีภาพประกอบ ในในในรายการของเรานี่แหละ ก็จะทำให้ ให้ดูดีขึ้นนะนะ เหมือนเอามาจากหนังสือ แล้วท่านก็ ดูแล้วอยากจะทบทวนก็ไปดูใน ในรายการ ทบทวน ดูย้อนหลังนั่นแหละครับ ถ้าไปใน YouTube แล้วก็พิมพ์คำว่าป้องป่วย ท่านก็จะได้ดู นะ อันนี้เรื่องนี้คงจะเป็นหัวข้อ รายงานการดูแล ผู้ป่วยด้วยวิธีเกอร์สันนะครับ ก็มามาถึงอย่างนี้ ก็ ผมก็มีหลายๆหลายๆท่าน แต่ว่า มันก็จะเป็นลิขสิทธิ์ของใครของใครมั้ง ก็เอาแต่ของผมแหละ <laughs> ผมก็อ่านแต่ของผมเนาะ ก็จะได้ ดูดีนะครับ ก็พวกเราก็นะ ตอนนี้เราก็มาดูว่า เวลาเราเราดูเนี่ยนะฮะ ดูแลดูแลสุขภาพของเราเนี่ยให้รู้ว่า ใจสำคัญ ใจเป็นนายกายเป็นบ่าว ถ้าเราไม่เอาใจเราสำคัญไว้ การดูแลก็จะยากมากนะครับ นะ เสร็จแล้วเราก็ไม่พูดคร่าวๆว่าแล้วเราจะ คือวันที่ สิบสาม สิบสี่ เมษายนเนี่ย ทางสถานี พนักงานเขาก็จะไม่อยู่ แต่ว่าเขาผมก็จะทำเทปสองชุด สิบ เอ่อ สิบสาม สิบสี่ เมษายนเนี่ย ถ้าใครอยู่บ้านก็ดู แต่ถ้าไม่ไงก็ ดูไว้ดูย้อนหลังแล้วกัน ผมจะทำให้ ให้ดูดีหน่อย ให้ดูดีหน่อย คือภาพประกอบก็จะมีมากขึ้น ผมเองก็จะไม่มีหน้าตาอยู่ในทีวีเท่าไหร่ อยู่ในจอก็จะเป็นภาพประกอบ ที่จะหาให้ว่ายังไงก็จะ รวมถึงพวก วิธีดูแลโรคแห่งความเสื่อมนะครับ เป็นเป้าใหญ่ นะครับ ตอนนี้ก็ ก่อนจะพัก ครึ่งเนี่ยเราก็มาคุยกันเรื่อง การใช้วัคซีนในประเทศไทย ตอนนี้ผมเห็นว่ามีมีหลายท่านนะครับ อาจจะ ท่านประสงค์ดีแล้วนะแต่ว่าการประสงค์ดีของท่านเนี่ยจะทำให้พวกเรา เสียโอกาส ที่จะไปใช้วัคซีน คือมี มีตอนนี้ครับ มีผู้ใช้วัคซีนแล้วเกิดเสียชีวิต อันนี้ไม่ใช่เรื่องที่จะมาประกาศกันตูมตามตูมตามนะ รอผมว่ารอ ผู้เกี่ยวข้อง ตามผล ว่าผู้เสียชีวิตเสียชีวิตจากอะไร ไม่ใช่เราก็โดดตูมเลยว่าโอ้เพราะใช้วัคซีน ไม่ใช่ อาจจะอาจจะใช่ก็ได้ไม่ใช่ก็ได้แต่ว่ากระโดดไปตรงนั้นมันเร็วไป เร็วไปครับ โดยเฉพาะ ตอนนี้วัคซีน มีวัคซีนอยู่อันหนึ่งที่ประเทศไทยเรามาใช้เนี่ย ก็จะใช้กับผู้สูงอายุซะส่วนใหญ่ วัคซีน วัคซีนของแอสตราเซเนกา ซึ่งประเทศไทยเรา ได้รับเลือกให้เป็นผู้ผลิต เพื่อจะบริการในประเทศในเอเชียอาคเนย์เนี่ย แล้วตอนนี้ใครๆก็ต้องอยากได้แหละ เพราะว่า สหประชาชาติทำ ข้อตกลงกับ ประเทศอินเดีย ให้ผลิตวัคซีนของแอสตราเซเนกาเนี่ย จ่ายมาแล้วอินเดียเขามีโรคระบาดมากเขาหยุด เขาไม่ส่งมาให้คนอื่นเขาก็จะใช้ของเขาก่อน ตกลง วัคซีนของแอสตราเซเนกาใน ในประเทศอื่นๆ ก็จะไม่ได้แต่ของเราเอิญ เราเป็นผู้ผลิตเอง ปัญหาคงไม่มีแล้วก็ผลิต ของเรา แล้วก็ที่ มีข้อตกลงที่จะส่งจากเราเราก็จะส่งออกไปนะ แต่เผอิญผมให้ข้อข้อคิดนิดหนึ่งว่าทำไม ข้อเสียของแอสตราเซเนกามันถึงเป็นข่าว ซ้ำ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  เหมือนกับบอกว่าให้อย่าใช้ เหมือนกับอย่าใช้นะครับ ก็เอา ก็ ตอนนี้ในยุโรปในอะไรเขาก็ยังยืนยันว่าไม่เอาเขาจะใช้ เขาจะไม่ใช้เสร็จแล้วเยอรมันครับ ข้อคิดข้อของเยอรมันเนี่ย เขาก็จะเอา ผลประโยชน์ ประโยชน์สุขของประชาชนเขาเป็นหลัก อาจจะสงสัยเขาสงสัยเขาอย่างนี้ครับ เขาเขาบอกว่า ตกลงแอสตราเซเนกาจะฉีดเฉพาะ เฉพาะ ผู้ที่มีอายุ หกสิบ หกสิบ ขึ้นไป เพราะอะไร เพราะตอนที่ใช้กันคึมคำคึมคำเนี่ย ที่มีปัญหาที่ทำให้เกิดลิ่มเลือด อุดตันเนี่ย มีตั้งแต่อายุ หกสิบสอง ลงมา หกสิบสอง ขึ้นไม่มี หกสิบสอง ทำไม หกสิบสอง ลงมา แต่ความจริงมันมีอยู่ที่ ห้าสิบ ห้าสิบ กว่า แต่เพิ่มมีรายหนึ่งอายุ หกสิบสอง เขาก็เลยเอา หกสิบสอง เป็นเกณฑ์ แต่ในประเทศอื่นๆที่ เขาดูแลเขาเอา ห้าสิบห้า ครับ จะใช้ถ้าใช้อายุ ห้าสิบห้า ขึ้นฉีด วัคซีนของแอสตราเซเนกา ห้าสิบห้า ขึ้นไปนะครับ มันก็จะพอดีพอดีครับ วัคซีนหลายๆ หลายๆอันเลยนะครับ ไม่ใช้กับผู้สูงอายุ เพราะอะไร เพราะการทดลองมันยังไม่มา การทดลองใช้นี่ยังไม่มา ฮะ แล้วเดี๋ยว เราจะมาบอกว่ามันเป็นยังไงกันเว้ย อย่างนี้นะครับ พวกเราจะได้ รู้เรื่องและเข้าใจ เรื่องวัคซีน ถ้าไม่ฟังกันมากๆ เดี๋ยวเกิดโดนก็สะกดจิตแล้วไม่ไปไม่ไปฉีดเลย แล้วเกิดไปติด โควิดมา แล้วรักษาไม่ได้ เนื่องจากภูมิต้านทานไม่พอ มันก็จะน่าเสียใจกันไปใหญ่ นะ บางคนลุกไปขนาดไม่ต้องฉีดหรอก เดี๋ยวนี้เรามี มา ถึง ติดโควิดมาก็ฉีด ก็เหมือนรักษายาไข้ด้วยแบบเหมือนไข้หวัดอะเป็นมาก็รักษาหาย ไอ้อย่างนี้พูดแบบไม่รับผิดชอบนะครับ นะ ถ้ามันเป็นอย่างที่ท่านว่าจริงๆเขาไม่ต้องฉีดวัคซีนแล้ว แต่ถามว่า ทำไมฉีด ไม่ให้ไม่ให้ตายไง แล้วทำไมพวกเรายังต้องมา ฉีดวัคซีนที่หลวงฉีดให้ฟรีนะ เพราะเขากลัวผู้สูงอายุติดหวัดแล้วกลายเป็นปอดบวมแล้วตาย นะครับ อ่ะ พักสักครู่หนึ่งก่อนครับ